บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง วันฝนตกรินบรรยากาศดีดีตกน้อยเดียวแต่มันก็เฮ็ดให้หญ้าเกิด เลยพี่น้อง
แม่เบิ่ง ว่าหยา
ใบมันเป็นแบบนี้เลยทุกคน นะใบมันเป็นบนผักอีหีน มันกับเจียวกบ อักแกมฮะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผักอีหีนกับ ต้มกบหน้าของแซ่บบ้านเฮาเนาะแมงดาเอากะสิมาปิ้งซะก่อนทุกคนแล้วก็ไปพักผัก ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
ประมาณฟังอีก
มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มีเมนูเจียวกบกินกับหมักลิ้นไหม้กับผักแวนผักอีหีนพี่น้องเอ้ย นี่ เอาหนอน แบบม่วนๆ
แซ่บแซ่บแล้วพี่น้องพ่อแหวน
สบายดีพี่น้อง สบายดีวัน ฝนสิตกลิ้นพี่น้อง
ฝนตกลิ้นมาลกหญ้า
มื้อนี้สะดีกะมาหน้ากับแม่คือเก่าเด้อทุกคน กำลังย่างไปหน้าอยู่ตอนนี้เนาะ บรรยากาศแบบฝนตกเลยเนี่ยเอ้า ได้เสียเบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศ เงียบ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 อยู่แถวนี้เขาเจ้าบ่ทันละดำพี่น้อง
เจ้าดำพ้นงามแล้วบ่ะ
ทางนั้นกำลังสีดำ เขาเจ้าเลยดำดำน้ำหลังเขาจะดำน้ำพ้นนะแม่เนาะ พี่น้อง กำลังเก็บเอา ผักแวนอยู่
พี่น้องเคยกินนะบอกแกอันแกงหน่อไม้แซมข้อมาหนึ่ง แต่ข้าตะกี้บ่มีข้าวกินแกงหน่อไม้แซมข้อมาหนึ่ง เต็มมาหนึ่ง แต่กะ ต้มข้าวกินอีกได้เดียว ต้มข้าวใส่หมูซีรี น้ำตาคูพึกๆมีของกินแบบบ่มีข้าวกิน
ตะกี้อึดเขาอึดน้ำพี่น้องเอ้ย
สมัยตะกี้มันอึดพี่น้องบ่มีหม่องซื้อ แป้งก็ ยังมีมาบ่มีดอกมีนะ เดี๋ยวนี้มันบ่อึดแนวกินแล้วก็บ่อึดเครื่องใช้เนาะ ตะกี้เสื้อผ้าหน้าแพรก็อึด
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้เนาะ บ่อึด ก็ลำบากคือเก่า
ก็จะหลาย
<laughs> ลำบากคือเก่าพี่น้อง มันหลายหลายก็บ่ได้ หลายหลายก็ ลำบาก เด้ยอด
นี่เด้อทุกคน
เด้
น้องพักแวน
มีไฮเดียนี่
ไม่ใช่อะ ไม่
เดี๋ยวให้
ไม่จะไป ใช่
หมกมัน
นี่เด้อทุกคน ก็จะดีใจจะเข้ามาเก็บออกให้ <laughs> มันจังบ่หัดนะ
มันหัดหน้าได้
มันหัดขาวเลยนะ
พระอีเหียนก็ ผ้าขาวเหลืองคือกัน ว่าแต่หญ้านะมันดูดฝุ่น
ว่าหญ้ามันกระดูด
ดูดกินฝุ่นน้ำขาวหมดเลย
ใบมันเป็นแบบนี้เลยทุกคน นะใบมันเป็นแวนๆนะ นี่ ผักแก้มถ้ามีหลายอยู่ อ่ะ พี่น้องผักอีหินว่าประมาณนะ จุ่มเลย ผักอีหิน กินกับเจียวกบ กินกับเจียวกบทุกคน กินกับ เจียวกบเจียวปลา ไปเลยได้ทุกคนผักแกมค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผักอีหินกับผักแหวน ฟ้าขึ้นฝนมาเลยทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผักแหวนกับผักอีหินค่ะ
ใช่แค่
พี่น้องป้อยหยาหน้ามีเรื่องบ่ได้หลายปานใดเด้อทุกคน
บ่ได้หลายพี่น้องนะ
บังแน่ในคันหน้านะพี่น้อง
บ่หลายได้นี่ ขนาดบ่หลายได้นี่ หลายบ่ได้ซ้ำได้เลย
โอ้ น่ะ แน่พี่น้องแถวนู่นเด้
ถ้าได้ลบอันเลาะนึงไปให้แม่ก็ข้อเขา
แบบช่วงที่เฮาอันนั้นนะแม่ช่วงที่เฮาดำแหละฝนมันถิ่มช่วงเลยพี่น้อง
โยฝนบ่ตกเนาะมีแต่ตก นี่ซื้อบ่ตกอันแห้ง
เฮ้อฝนมาแล้วเหมาะแก่การนอนเว้นว่ะ <laughs> พี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ้นเหมาะแก่การนอนเว้น
นอนเว้นบ่ได้หยาลาย
นอนเฝ้าหญ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะโยฝนตกอะเนาะ มันบอกว่าพักผ่อนก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปลกหญ้าสมัยเรื่องค่ะ
มีเรื่องเห็นหยากันอยู่
โอ้เฮาได้ตัวช่วยมาเลยพี่น้อง นี่คือหมวก
หมวกก็ถ้าแม่นมันล่มก็บ่อยู่หัวดอก
ไปทั้งหนังหัวจะดีมันเลย โอ้กะกันได้อีได้แหละแม่ มาได้ทุกคนเด้อ มาหลกเนี่ย ซอยแน่เด้อ ซอยแน่พี่น้อง <laughs> ขึ้นมาหลายเด้อพี่น้อง อู้คือหยาเถอะ
นะอันบ่มีหน้ามันก็หญ้าตัวเนาะ ลกเทื่อน้อยเอา แซดๆไปแบบลกกะ ลกสองมือเด้อเนี่ย
<laughs> ก็ปั่นกัน
มีแถวนู่นแหละพี่น้องแถวรูปนี้ก็บ่มี
แต่ว่าตอนที่เขาดำแล้วนะฝนมัน ตกน้อยเดียวแต่มันก็เฮ็ดให้หญ้าเกิด มันบ่หก ฝนกำลังมาเลย ป้าน่ะเบิ่งกว่าแม่ น้าปานเพียงแม่ ปะโถ
ป้าแม่นบ่ได้พี่น้องหญ้า ป้ามันแม่นหญ้า มันแม่นกกเขาได้หญ้าได้ เออหญ้ารุ่นใหญ่นะเอาออก รุ่นน้อย มันก็จะขาดเลยเนาะ
เดี๋ยว ลกหญ้า
ลกหญ้าเป็นขั้วกินเนาะพี่น้อง
นี่ก็ มันแบบ
เป็นขั้วเนี่ยขวดขวดขวด
อิหยังนะ อ้าว ปลาจองคือปิวไปจังซั่น
แล้วเก็บน้ำท่านแล้ว มันยุบ นี่แฟนกระโดดมันอยู่ถึงอยู่บ่ ถึงนี่ละ
ให้กว่าปีนั้นอยู่ปีไอ้
ที่ไปแบบนี้นะ
ปีไอ้ที่ว่าเสียหยาหลาย
ที่อันนั้นเฮ็ดหน้าว่า เอาหาปลาหน้าท้องปีมันเลยเสีย ดูแต่ตัวนี้เฮ็ดแต่คนนั้นน่ะเด้ แต่ก็เฮาก็เอาเฮ็ดมาก็ว่าอัน กินเลยเสีย เนี่ยพี่น้องแม่เบิ่ง ว่าหญ้าบ่หลายเด้ หญ้าบ่หลายเต็มที่หน้า
ทำยังไง
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง มาซอยนี่
เนี่ยแถวข้างหน้าน่ะ ลุกขึ้นมา ฝนตกแห้งเลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง วันฝนตกรินบรรยากาศดีดี ข้าวในนาก็เขียวอุ่มทุ่มอยู่นะทุกคน นะ แนมไปทางใดกะป๊าด ขึ้นจากท่อนหญ้านาแหละพี่น้องนะ มาเสียดเมนู แจ่วกบน้อยเนาะกินกับ แกมกับ แจ่วกบน้อยใส่แมงดากินแกมกับผักแวนผักอีฮีน แล้วก็มีหมากลิ้นไหม้นำทุกคน <laughs> มีหลายแนวเนาะ หมากแตงนำพี่น้องของแกมเฮา พี่น้อง สะเดียมสิต้มกบเจียวใส่แมงดาด้วยไหมต้มกบหน่อยพี่น้อง ต้มกบหน้าของแซ่บบ้านเฮา พี่น้องเฮาก็สิ ใส่สมพอดีลงไป นี่กะใส่สมุนไพรลงไปแล้วทุกคน ดับคาวดับคาว แล้วดิมก็สิใส่น้ำปลาแดกไป อันนี้ก็คือกบฮะทุกคน กบหน่อยกบหน่อย
เด้ คักคักคัก
หมอกำลังพดทุกคนนะสิเอากบใส่ หมอพดคักๆแล้วเขาก็สิเอากบลงไปเลยเลย ปิดฝาไว้จ้ะ สะดีมก็สิเอาแมงดาไปปิ้งทุกคน ต้มกบหน่อย พี่น้องตอนนี้หมอเขากำลังพดในกว่าแม่เฮาสิเฮ็ด เมนูแจ่วกบหน่อยใส่แมงดาหอมๆแล้วก็ สะดีมสิค้างผักบัวเนาะแมงดาเฮาก็สิมาปิ้งซะก่อนทุกคนแล้วก็ไปพักๆแล้วไปตำใส่นะทุกคนเนาะ หอมๆ พี่น้องกำลังเผาหมากดินใหม่อยู่ตอนนี้ เผาหมากดินใหม่หมากดินฟ้า มาลูบหมอ ที่เฮา เอาไปเผา ของแสบขึ้นกับผู้มักพี่น้อง คนสิหักนั่งอยู่ซื่อๆเขาก็หักว่าซั่น แม่นบ่พี่น้อง ของแสบขึ้นกับผู้มัก ถ้าคนเขาบ่หักนะกอดขาไว้เจ้าก็ไปคือกัน
ตอนละค่ำ
ผักบัวใส่โคกลงไปทุกคนกับพริก แมงดา
หอมอยู่บ่ดมมันนะกว่า บ่ได้หอม
น้อง แมงดาหอม อู้แมงดาไข่
แมงดาไข่พี่น้องเอ้ยหอมหอม
ตัวนั้นน่ะตัวแม่
ไปเบิ่งหอมอยู่บ่หอม
แต่ว่าตัวแม่
ซื้อแมงดาน่ะซื้อเอาตัวผู้
เอ้าเฮาก็บอกเขาจะเอาตัวผู้แล้วแต่เขาจะเอาตัวนี้ให้
เฮาเลยเลือกเอง
หอมไหม
อย่างมันเหี่ยแล้วตัวมันหอมน่ะ
แต่แมงดาก็หมักพริก โอ้แม่ กบน้อยอันบ่เป็นเรื่องเนาะ ถ้ากบใหญ่เฮาใบ กบน้อยแต่มันกระดูก ใส่ผงนัวด้วยทุกคน ใส่นิดหนึ่ง
แจ่วกบแจ่วกบ
กบน้อยนะคะตำเบิดกระดูกเลยทุกคน หากบใหญ่ฮะจังเอา
แจ่วกบน้อยก็หนูไม่ต้ม กินเถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หอมแมงดาแม่
กัน โอ้โตอีกละตึงตึงตึงโตอีกแล้วพี่น้องโตอีกแล้วว้าพี่น้องแห้งแล้วบัดนี้
แม่เบิ่งลูกเพิ่นโตอีกแล้ว
โอ้ ดังสีดังเทิงเทิง ว้า
ใส่น้ำบ่หลายพี่น้อง
หมดหลายหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำทำนี้พอ เจียวกบเจียวกบ เติมเกลือน้อยหนึ่งเลยทุกคน ตบท้ายด้วยผักหอมหน่อย หมักแตงก็มีพี่น้อง
แก่แท้เนาะ
จะดินที่พันเปลืองใส่ค่ะ หมักแตงให้ มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มีเมนูเจียวกบกินกับหมักลิ้นไหมกับผักแวนผักอีฮีนพี่น้องเอ้ย นี่ติ๊บข้าวเฮา ทุกคนมีหมักแตงให้นำ อันนี้ก็คือนี่ เจียวกบใส่แมงดาเฮา
เนี่ยมันแกงเงาะด้วยสิ
ทุกคน ปาดมาเด้อทุกคนเด้อ
กินข้าวเลยนอนเว้นนะบ่าย
มากินดู ปาดพี่น้อง
ป้าพี่น้องยุบมาแล้ว
ขึ้นจากโลกหยาหน้า
เถอะเถอะ
กินข้าวอยู่เถียงหน้า
เอามาเด้อกินข้าวเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แจ่วกบน้อยหมักแตง
ไม่ได้ทุกคนบรรยากาศฝนตกลิ้น
ผักแวน ผักอีเอ็น หมักลิ้นไม้พี่น้อง
นี่ให้ลองกินกับหมกลิ้นใหม่แบบซี่พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจียวกบหน่อยเจียวบดกระดูกพี่น้องถาแม่นกบไงนะเอากระดูกออก
ใส่แมงดานะ มันแซ่บแมงดาด้วยนะ
มันเสียน้ำคนเจียวนะพี่น้อง กินข้าวแลมนอนเว้นนะพี่น้องเอ้ยยกของฝนตกกันเนาะ หญ้ากะลกแล้วให้นั่น ลกมือละให้สองให้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่หลายปานใดพี่น้องมีแต่แถวนู่น
หาบ่หลายแต่ว่าก็ให้ก็มีกับบ่หลายคือแต่กี้ เป็นหน้าดำบ่มีหญ้าเลย
กินกับผักแวนเนี่ยเขากันพี่น้อง แล้วลองผักอีหินกันเลยทุกคน ผักแวนเดี๋ยวก็มีผักอีหินทุกคน มันก็เป็นหน่อไม้เขาไป
มีเรื่องว่า บ่อยากไปได้แจ้งกินน้ำบ่แซ่บ
แล้วก็หมักลิ้นใหม่เข้าไป
หรือขาวมันหน่อยเถอะ อยากบ่กิน
ต้องเขาหน่อยค่ะแม่ใส่ก็กินหรอกนะ หอมแมงดาเจียว แกงคุณแม่
ก็ดี
แซ่บอยู่นะ แมงดาหอมหอม ผักแหวนผักแหวน แล้วไปไอ้ใส่แกงหน่อไม้ อ่อนๆ แบบม่วนๆ
แซ่บแซ่บได้พี่น้องผักแวน กินแล้วมันหอมเด้อ กินกับแกงหน่อไม้ลายฝนตกริน แล้วก็ใส่หมากกระดองน้ำ ใส่เฮ็ดมันไวน้ำ
อันเจียวกบเลยค่ะ <laughs> ต้องคุยแบบนี้เลยกิน ลองกินแบบ ขมจังหน่อย อร่อยแซ่บต่อเข้ามา แซ่บ เขาเบื่อเขาอื้อหือทุกคน
มันเป็นแนวแซ่บๆล่ะ
จ้างเขาไหม พี่น้องเย้ กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาได้เวลานอนเว้นนะพี่น้องบรรยากาศฝนตกรินนะ กินข้าวแล้วมาลกหญ้าหน้านอนแล้วเวียกก็เฮ็ดแล้วแหละพี่น้องก็บ่ทันแล้วดอกแล้วแต่ให้ลก นอนกันเด้อ